นี่ สิ่งนี้ก็คือดีฮะทุกคน เป็นชาวชอบใส่ใจ แต่ว่าก็ยังอยากใส่หูฟังอยู่อะไรเงี้ย Thinkplus Life Pod แอล พี ห้า นะครับ นี่โอ้ยอันนี้มี A เก้า Pro อะไรก็ไม่รู้ เออ คือราคาแบบถูกมาก อ่ะ ลองฟังเพลงพี่ซึงยอน อยากเปลี่ยนเลย
เราชอบหูฟังแบบสายมาก เพราะว่าคุณภาพเสียงค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ delay เล่นเกมได้สนุกสุดๆ ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนไม่สามารถมีสิ่งนี้แค่อันเดียวได้ เออ มันก็ต้องสั่งกันมาหน่อยปะ
안녕하세요 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงพัสดุเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที ที่เราได้มานะครับ ต่อต่อตกมาค่อนข้างเยอะ <laughs> เราก็เลยจะมาพูดถึงกันนะครับ มาให้ดูว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง สามารถไปจิ้มตามกันได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่อง description นะครับ ใครอยากได้อันไหน ใครอยากได้อะไร หรือฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันโอเคกับเรา อันนี้มันแบบตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยอะไรเงี้ย ก็จิ้มตามกันได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ สิ่งนี้ก็คือดีฮะทุกคน เป็นหูฟัง wireless นะฮะ True Wireless Bluetooth Headset นะ เออ เฮ้ย อันนี้คือแบบว่า เออ โดนแอดฉ่ำ นี่ เป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ เออ หูแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองแกะให้ดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมาฟังให้ดูด้วยว่าเสียงโอเคไหมนะ เออ ซึ่งมันเป็นหูแบบใหม่แบบสับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เราอะก็ไม่รู้ว่ามันใส่แล้วมันดีจริงๆไหม เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าใส่แล้วมันแบบว่า เฮ้ย มันติดหูดีมาก ซึ่งการใช้งานของฉันน่ะ คือฉันใส่แล้วเต้น แล้วคือเต้นน่ะ ไม่ใช่เต้นแบบ ไม่ได้เต้นแบบ TikTok ทั่วไปอะ คือเต้น cover อะ เอาจริงเอาจังอะ สามารถทำร้ายร่างกายคนข้างๆได้เลยก็ว่าได้ เออ จุ้งตาล ดูดี สีเขียว คือฉันน่ะชอบสีของหูฟัง แต่ไม่ชอบจริงๆไม่ชอบสีเขียว แต่ทีนี้เนี่ยหูฟังเขาเป็นสีครีมก็เลยชอบนะครับ ก็เลยซื้อเป็นสีเขียวมา เพราะอันอื่นมันจะเป็นสีส้ม สีดำอย่างเงี้ย เออ แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสีเขียวแล้วแบบตัวหูฟังเขาค่อนข้างน่ารัก เห็นปะมันเป็นสีครีมแบบนี้ เออ ก็เลยซื้อมานะ คือแพ็กเกจเขาคือแบบตลับเอยอะไรเอย คือเขาโคตรจะแมนอะ โคตรจะชายแท้อะทุกคน คือแบบถ้าฉันหยิบขึ้นมาเกย์กรี๊ด เพราะว่าเกย์ชอบชายแท้ ชายแท้ชอบหญิงแท้ หญิงแท้ชอบเกย์ ตรงนี้เขามีเป็นเหมือนอันนี้เลยอะ เป็นเหมือนแบบจอ แอล อี ดี เนาะ ให้ดูสถานะว่าโสดอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วเมื่อไหร่จะได้พูด โชว์แบตเตอรี่ แล้วก็ในกล่องของเขาอ่ะก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีคู่มือมาด้วย อ่า connect แล้วนะฮะทุกคน ก็ดูด้วยว่าใส่ข้างไหนนะ มันจำเป็นจะต้องใส่ให้ตรงข้างด้วยนะ อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปในหู ก็คือเหมือนแค่เกี่ยวไว้เฉยๆ แค่ยูเกี่ยวให้มันตรงกับรูหูยู มันเชื่อมต่อแล้ว อ๋อ คือมันไม่ต้องยัดเข้าไปในหู แค่เหมือนแบบวางไว้ตรงเนี้ยเหมือนมันก็ค่อนข้างจะใกล้หูในระดับหนึ่ง เราก็สามารถที่จะได้ยินเสียงเพลงแล้วก็ต่างๆเลย แต่ทีนี้เนี่ยพอมันไม่ได้อยู่เข้าไปในหูใช่ปะทุกคนก็จะได้เสียงทั้งหมด ได้ยินเสียงทั้งหมดบนโลกใบนี้ ได้ยินทั้งรอบข้างทั้งหมดเลย เสียงมอไซค์ผ่านนี้ก็ได้ยิน เอ้ยอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนแบบคนที่รู้สึกว่าโอเค ฉันอยากใส่หูฟังแล้วได้ยินเสียงข้างนอกด้วย อยากได้ยินเสียงเพื่อนคุยกันด้วยอะไรเงี้ย แบบเป็นชาวว่าชอบใส่ใจ เป็นชาวชอบใส่ใจ แต่ว่าก็ยังอยากใส่หูฟังอยู่อะไรเงี้ย ก็ใช้เป็นแบบนี้ได้ เพราะว่าเราก็จะได้ใส่ใจเรื่องของคนอื่นด้วยในระหว่างที่เรากำลังใส่หูฟังอยู่ แต่ว่าพอใส่หูฟังอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยอีเนี่ยใส่หูฟังอยู่ไม่ได้ยินเสียงที่เราคุยกันหรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆได้ยินนะครับได้ยินหมดทุกอย่างเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย ค่อนข้างเบา แต่จะมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ที่หูเรานะมันมันก็ค่อนข้างรับรับน้ำหนักในระดับหนึ่งอยู่นะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงฟังดูว่ามันจะได้ยินดังแค่ไหนก็ถือว่าค่อนข้างดังอยู่นะ แต่เสียงจะแหลมมากๆ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินไหม เดี๋ยวลองให้เอาไมค์ไปจ่อ เอ้ย ดังมากนะเฮ้ยถือว่าเสียงเพลงค่อนข้างดีแต่ว่าติดแหลมไปหน่อย ไม่ค่อยมีเบส คือหูฟังอยู่ตรงนี้แล้วก็ไมค์อยู่ตรงนี้นะ แต่คือเสียงดังมาก ไม่ไหวแล้ว <laughs> คือฟังนานๆไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่ามันแสบหู ใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดใส่แล้วสบาย แล้วก็คิดว่าน่าจะติดหูได้ค่อนข้างดีนะทุกคน ไม่ไม่ไม่หลุด แล้วเราก็ชอบตรงความดีไซน์ของมันด้วยนะ ดีไซน์มันอารมณ์เหมือนแบบ ตุ้มหูที่เป็นแบบ อย่างเงี้ย เออ ค่อนข้างเท่นะ ก็ตามราคานะทุกคน ถ้าอยากจะให้มันมีความเป็น feel ว่าเสียงดีกว่านี้ก็อาจจะต้อง up เพิ่มขึ้นไป อันนี้ใส่ในกรณีแบบใส่แบบชิลๆอย่าเอาอะไรมากนะทุกคน ชิ้นต่อไปนี่ <laughs> ทำทำไมวะ มีหูฟังที่เป็น Thinkplus ไปอันหนึ่งเนาะ มีหูฟัง Lenovo อันหนึ่งคือรุ่นนี้ แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเสียงเขามากๆ คือเสียงเขามันโอเคเลยแหละ แบบฟังได้ฟังสบายเลย แล้วก็มีเบสเล็กน้อยนะ ถึงอาจจะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าเสียงค่อนข้างโอเคนะในราคาแบบหลักร้อย เรารู้สึกว่าเราชอบคุณภาพเสียงของเขาเราก็เลยซื้อเป็นรุ่นแบบอย่างนี้มานะครับ นี่ เออ เป็นแบบหูฟังไวลง wireless อะไรก็ว่าไปนะฮะ อันนี้เป็น Thinkplus Live Pod แอล พี ห้า นะครับ นี่ เราจะมาลองดูกันว่า เอ้ย เสียงคุณภาพจะอย่างไรกันเชียวนะ อันนี้คือมีกล่องมาให้ด้วยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือเราซื้อมาในราคาแบบหลักร้อยเท่านั้นนะทุกคน กล่องก็บุบๆนิดหน่อย สภาพกล่องก็เป็นสภาพกล่องแบบงองแงงงองแงงนิดนึง มี คิว ซี Pass มาให้แบบผ่านแล้วนะอะไรเงี้ยเออ ผ่าน คิว ซี มีจุ๊บหูมาให้เปลี่ยน คือเป็นแบบ in ear เลยอะทุกคนก็เลยมีจุ๊บมาให้ มีสาย Type C มาให้นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องตรงนี้นั่นเองนะฮะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบกลมๆรีๆนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เป็นเงาๆ ไม่ใช่เป็น matte นะครับ มี Thinkplus อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็น Lenovo ข้างหลัง อันนี้คือเราสั่งจากของมอที่เป็น Lenovo เลยนะฮะ หน้าตาหูค่อนข้างโอเคเลยนะ ดูดีระดับหนึ่ง มีสกรีนคำว่า Lenovo ด้วยนะ Lenovo อยู่ข้างหลัง โอ้ยอันนี้มี อันนี้เสียงแบบทุ้ม ทุ้มเลย แต่คือไม่สามารถเปลี่ยนโหมดหรืออะไรได้โอ้ยแต่เสียงดี เสียงดีมากอุ้ยแต่อันนี้ดีมาก อันนี้เปิดแบบของ Lenovo คือเปิดแล้วเสียงลำโพงไม่แตก อันนี้คือดูหนังสนุกแน่นอน เพราะว่ามันสามารถแยกซ้ายขวาได้ แล้วคือถ้าใส่แบบเนี้ยเวลาดูหนังที่มีความแบบสยองขวัญลุ้นระทึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้รู้สึกแบบ เฮ้ยอะไรอยู่ทางซ้าย เฮ้ยอะไรอยู่ทางขวา อย่างงี้เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดีเหมือนกันเว้ย ให้ทุกคนฟัง Shake it ถือว่าโอเค ไม่ดีเลยนะทุกคน เอ้ย ของ Lenovo ก็ดี มาเดี๋ยวเรามาเก็บอีกอันหนึ่ง นี่ อุ๊ย อันนี้บอกก่อนว่าเป็นความอยากรู้ อยากเห็น อยากแบบ เฮ้ย มันอะไรวะ เออ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันในตอตอคือแมสมากนะฮะ ในตอตอก็คือยิงแอดฉ่ำนะครับ นั่นก็คือหูฟังจากแบรนด์ที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่มันเรียก A A อะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน A เก้า Pro อะไรก็ไม่รู้ เออ คือราคาแบบถูกมาก ราคาพอกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าที่พิเศษกว่าเนี่ยก็คือมีจอ แอล อี ดี นะ เฮ้ย คือแบบแกมีความเป็นจออ่ะ เออ มีความเป็นจงเป็นจออะไรก็ว่าไปนะ ไม่รู้ เดี๋ยวลองแกะดูว่ามันจะยังไง แต่คือไม่รู้ว่าเสียงเขาจะดีแค่ไหนนะ เพราะทุกคนน่ะอวยว่ามันมีจอแค่นั้นแหละ จอแสดงสถานะว่าแบบ เฮ้ย มันสะ มันแบบสามารถที่จะควบคุมการเปลี่ยนเพลง การเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านจอตรงกล่องมันได้อะไรเงี้ย คือแบบว้าว อะไรขนาดนั้นนะพี่จ๋า แต่ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ นี่ ในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเครื่องมาให้นะครับ แล้วก็อุ้ยสายชงสายชาร์จอะไรมันอุ้ยอุ้ยว้ายมันเวอร์นะ สายชาร์จยาวมาก คือ ยาวไปเพื่อใครนะฮะ มีที่คล้องมาให้ด้วย เออ มีที่เปลี่ยนมาให้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนหัวอะแบบเป็นหัวจุบๆใช่ป่ะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน ว้าย อุ้ยโดน แล้วแต่ขนาดหูของแต่ละคนเลย X S S L ก่อน มีจอมีอะไรเวอร์มากว่ะ มันเวอร์เกินว่ะ สไลด์เท่ากับปลดล็อกอะทุกคน คือแบบมันมืดเกิน คือสไลด์เท่ากับปลดล็อกนี่ เวอร์อะเวอร์เวอร์เวอร์ connect เรียบร้อยแล้วลองเอามาใส่นะฮะทุกคนหน้าตาคือโคตรจะเหมือน AirPods เรามาลองฟังเสียงกัน เสียงดีมาก คือแบบนางขึ้นหมด อันนี้คือเป็นเพลงเกาหลีมันก็เลยขึ้นเป็นภาษาอย่างนี้ เพราะมันน่าจะไม่รองรับภาษาเกาหลีมั้ง อ่ะลองฟังเพลงพี่ nusyeon เนี่ยเปลี่ยนเลย ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม อ่ะได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ เซอร์ไพรส์มาก อันนี้คือแบบโคตรดี คือใส่เล่นๆได้เลยทุกคนแบบ แต่มันก็มีความลำโพงแตกอยู่นะทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คือดี อันนี้คือเลิศ ซื้อเล่นๆ ซื้อใส่แกล้งๆได้ ใช้กับมือถือจะดังกว่ามากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ใส่สบายไม่ไม่รู้สึกอึดอัดหูนะ เอาไว้ใช้สำรองอะไรเงี้ยได้เลย
ชิ้นต่อไปจะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถขาดได้นะครับทุกคน นั่นก็คือหูฟังแบบสาย เพราะเราสามารถใช้ได้ทั้งกับคอมแล้วก็มือถือที่สำคัญไม่ต้องใช้แต่จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้นอกจาก Apple นะ อันนี้คือดีที่สุดแล้วขอ confirm ขอไม่อวยนะว่าเป็นหูฟังสายที่ราคาจึ้งมาก อันนี้ก็คือประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่คือด้วยคุณภาพเราก็ยอมจ่าย ใครที่จะไปซื้อตามก็สังเกตดีๆนะทุกคน เพราะมันมีหลายแบบมากทั้งเป็นแบบ Type C Lightning ที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกมาแบบเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกับคอมแล้วก็ device อื่นๆด้วย ใครที่จะใช้กับหลายๆ device ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถซื้อเป็น อะแดปเตอร์ Type C ได้ เราชอบหูฟังแบบสายมาก เพราะว่าคุณภาพเสียงค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ delay เล่นเกมได้สนุกสุดๆ ชิ้นต่อไป สองถุงเนี้ยเป็น สองถุงที่เรารู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยเราสั่งน้อยลง ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่สามารถมีสิ่งนี้แค่อันเดียวได้ เออ มันก็ต้องสั่งกันมาหน่อยปะมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเคส AirPods และเคส iPhone แต่ spoil นิดนึงนะครับว่าเคส AirPods ที่เราได้มาไม่ใช่เคส AirPods สอง นะ แต่เป็นเคส AirPods สี่ เดี๋ยวตัวรีวิวเนี่ยมีตามมาแน่นอนก็รอกันก่อนนะครับมาเริ่มที่ฝั่งเคส AirPods กันก่อนนะ เราสั่งมา สอง อัน แล้วเขาก็แถมเป็นเคสอะแดปเตอร์มาให้ด้วย น่ารักมาก มาในฝั่งของเคส iPhone กันบ้างนะ รอบนี้เราสั่งเป็นแบบใสมาทั้งหมดเลย ก่อนหน้านี้เราชอบใช้เป็นเคสกระจกมาก แต่เราลืมไปว่า iPhone สิบหก ที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันคือสี Desert Titanium ก็เลยซื้อเคสใสมาใส่กันบ้าง พามาชมความน่ารักของเคส AirPods สี่ กันนะทุกคน อันนี้คือน่ารักมาก มันคือเป็นเคส เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะ แต่ว่าเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของเขาคืออะไร เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของเรามันคือช็อกโกแลตใช่ปะ แต่อันนี้มันเป็นขนมอะไม่เข้าใจ ซึ่งนอกจากตัวเคสอ่ะ มันก็ยังมีตัวพวงกุญแจเข้ามาด้วยนะ คือโคตรน่ารัก อันนี้เป็นแบบใสก็จะได้เห็นตัวเครื่องด้วยนิดหน่อยนะครับ และที่ฉันบอกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่ฉันเข้าใจอ่ะมันคือช็อกโกแลต แต่อันนี้มันคือขนมอ่ะ แกก็ลองดูว่ามันมีช็อกโกแลตตรงไหนบ้าง ใดๆคือน่ารักหยิบออกมาแล้วน่าใช้อ่ะทุกคน ก็เอาหน่อยอ่ะลองหยิบมาใส่ ลองอะไร ลองเกี่ยว ลองดู ลองว่า เฮ้ย ใส่กับเคสของเราแล้วมันจะยังไงเด้อ อันที่สอง อันนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ฉันแบบเฮ้ยน่ารักฉันชอบ เพราะว่าฉันเป็นแฟน McDonald คือถ้ามีคนมาชวนไปกินข้าวระหว่าง McDonald กับ เค เอฟ ซี อะเราขอเลือก McDonald คือฉัน love เขามาก ฉันก็เลยซื้อเคส McDonald มา แต่คือแบบมันน่ารักมากเลยแกมันเป็น feel แบบถุงอะถุงน้อง McDonald อะเออแล้วก็ใส่แล้วมันก็อย่างเงี้ยเด้อดูดิ มีใครคิดว่าไม่น่ารักมากอะ
โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับสิ่งของที่เราได้มาใน อี พี นี้นั่นเองนะครับทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบการตัวไหนที่ทุกคนเนี่ยอยากจะไปตามตามมีอันไหนฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เหมาะกับเราอันนี้น่าใช้อันนี้เอ้ยเอาไว้ใส่ไปออกกำลังกายดีกว่าอะไรเงี้ยก็สามารถไปจิ้มได้ที่ช่อง description เลยนะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ต่างๆไว้ให้นะฮะหรือใครเนี่ยที่จิ้มตรงนู้นที่มันง่ายกว่านี้ก็ไปจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย